อ่า ต่อไปเรื่องอะไรคะ
เจ้าหญิง ต่อไปก็เรื่องเจ้าหญิง
ค่ะ
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่า ค่ะค่ะ
แล้วก็มาแล้วก็มีที่ห้อยวาพันเซลกับซินเดอเรลล่าด้วย
เหรอ ค่ะ
วาพันเซลเขามีหัวคอยนะ
เหรอ มีหอคอยด้วยเหรอ
พ่อค่ะไปเอาสีมาให้หนูระบายนางเงือกหน่อย
จ้าจ้าเดี๋ยวค่อยระบายค่ะ เล่านิทานให้คุณพ่อฟังก่อนค่ะ
ตอนนี้นางเงือกเขากำลังชมกางเต็นท์อยู่และก็มีปลาสีเหลืองด้วย
ค่ะ ค่ะ
เฟรด
Fish yes fish fish yellow fish
เจ้าเป็นเพื่อนนางเงือกต่อไปก็ปลาหมึกมาเล่น
อ่ะปลาหมึกสีอะไรอ่ะ
บอลกับ ปลาหมึกสี
ชมพู
ชมพู
พิง
ใช่โอ๊กขนด
จ้ะ
โอ๊กตะพืด
จ้ะ
ภาษาอังกฤษว่าโอ๊กตะพืด
จ้ะ
เขาบอกต่อไปก็เจ้าหญิงวาพันเซลแล้วก็มีหัวคอยด้วย
จ้ะ
พ่อคะถ้าเราได้นมมาเขาจะให้ของเล่นเลยนะ
จ้ะ
นี่ไง
จ้า
พ่ออ่านดูสิ
จ้าจ้าจ้าพ่อชอบอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นี้
ถ้าเราได้นมจะได้ของเล่นเลยนะเขาบอก
ค่ะค่ะ
จบเรื่องนี้ไปแล้ว
จ้า ขอบคุณค่ะ ต่อไปเรื่องอะไรคะ
ต่อไปก็เรื่องหมาป่าแกะของเด็กเจ้าชาย
เหรอ เด็กเลี้ยงแกะใช่ไหม
เด็กเลี้ยงแกะเขาจะบอกชาวบ้านมาช่วย
จ้ะ
วันหนึ่งก็ที่หนึ่งแกะก็บอกกันแม่แม่พาไปกินน้ำหน่อยแวก้าย่า
จ้ะ
ก็บอกอย่างนี้
ค่ะ
แล้วเขาก็ปล่อยมาชมพูแกะภาษาอังกฤษว่าแม่
จ้าแอะแอะ
ร้องแบบนี้
จ้า
แล้วมีคนจะมาตาจากการแกะของเด็กน้อยคนนี้
จ้า
แล้วเด็กน้อยคนนี้บอกว่าไม่ต้องมาจัดการหรอกฉันจะหนีเฉยก่อนวันที่หนึ่งหมา
มีอะไรมาน่ะ
มีหมาป่าจะมากัดแกะของเด็กชายตัวนี้
ค่ะ
เรื่องนี้ก็ตกไปแล
อ้าวจ้บแล้วเหรอ
ว ใช่
จ้า
เอาเรื่องอะไรอีก
เอาเรื่องใหม่อีกเหรอ
ถ้า